สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพยากรณ์สตาร์พาร์ทเส้นทางแห่งดวงดาว การทำนายการพยากรณ์เป็นศาสตร์ที่มองไม่เห็น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดปีจอหรือปีสุนัขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีมะเมีย ถือว่าเป็นปีที่ดีมากเนื่องจากปีจอและปีมะเมีย เป็นปีคู่มิตรที่เกื้อหนุนกัน ส่งผลให้ภาพรวมชีวิต มีความราบรื่น มีคนคอยอุปถัมภ์ และมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา เราจะมาเจาะลึกในแต่ละด้านกันนะคะ ภาพรวมดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีนี้เป็นปีแห่งการฟื้นฟูและก้าวหน้า หลังจากที่ปีก่อนๆอาจจะเหน็ดเหนื่อยหรือเผชิญอุปสรรคมาบ้างในปีมะเมียนี้ พลังธาตุไฟของปีจะช่วยขับเคลื่อนให้ชาวปีจอมีความกระตือรือร้น มีชื่อเสียง และได้รับการยอมรับจากสังคมมากขึ้น ด้านการเงินกระแสเงินสด การเงินสะพัดดีกว่าปีที่ผ่านมา มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากการทำงานหรือการเจรจาการลงทุน สามารถลงทุนได้ในโปรเจกต์ใหม่ๆ ได้โดยเฉพาะงานที่ต้องทำร่วมกับผู้อื่น แต่ต้องระวังเรื่องการทำสัญญาซับซ้อน ข้อควรระวังแม้รายได้จะดี แต่จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรือการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยเข้ามาแทรกแซง ด้านการงานและและธุรกิจ ผู้ใหญ่เกื้อหนุนมีโอกาสได้รับความเมตตาจากเจ้านายหรือผู้มีอำนาจ หากคิดจะเปลี่ยนงานหรือเลื่อนตำแหน่ง ปีนี้คือจังหวะที่ดี การทำงานเป็นทีม การร่วมหุ้นหรือการทำงานกลุ่มจะส่งผลดีมาก เพื่อนร่วมงานจะให้ความร่วมมือดีเยี่ยม ธุรกิจส่วนตัวมีเกณฑ์ขยายสาขาหรือได้กลุ่มลูกค้าใหม่ๆ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือการสื่อสาร ด้านความรักคนโสดโลกจะเหวี่ยงคนที่มีศีลเสมอกันเข้ามาหา มีโอกาสพบรักผ่านการแนะนำของเพื่อนฝูงหรือผู้ใหญ่ คนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่นและมั่นคงขึ้น คู่ที่วางแผนจะแต่งงานหรือมีบุตรปีนี้ถือเป็นฤกษ์ดีในการสร้างครอบครัว ข้อควรระวัง อย่าใช้ความบ้างานจนเกินไปทำให้คนรักรู้สึกถูกละเลย ด้านสุขภาพ ภาพรวมสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี แต่ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออักเสบ หรืออาการปวดหลังจากการทำงานหนัก สุขภาพจิต ความเครียดสะสม จากการเร่งรีบทำตามเป้าหมายอาจทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอ ควรหาเวลาไปพักผ่อนใกล้ชิดธรรมชาติ เคล็ดลับเสริมดวง ปีจอในปี สองพันห้าร้ หกสิบเก้า เพื่อให้ปีนี้เป็นปีที่ปังยิ่งขึ้น แนะนำให้เสริมดวงดังนี้นะคะ ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ เช่นการบริจาคอาหารสัตว์จรจัด หรือไถ่ชีวิตโคกระบือจะช่วยเสริมบารมีและลดทอนอุปสรรค ทิศมงคลทิศใต้และทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะนำโชคมาให้ สีมงคลสีแดง สีส้ม เสริมพลังอำนาจ และสีเขียวเสริมความเมตตา วัตถุมงคล พกรูปปั้นหรือจี้รูปม้าเพื่อเสริมดวงพันธมิตร ให้การงานราบรื่นยิ่งขึ้น สรุปปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือปีทอง ปีแห่งการกอบโกยของชาวปีจอ ขอเพียงรักษา และซื่อสัตย์ซึ่งเป็นจุดเด่นของคุณไว้ และกล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่ตั้งใจ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแน่นอนค่ะ สำหรับคำพยากรณ์ในคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ก่อนจากกันไป ขอให้ชาวปีจอทุกท่านจงมีความสุข ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ